ร้านสิงห์ทัยคิทเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ทางร้านกำลังทดสอบเตาขนมถังทองให้กับลูกค้านะคะ ทดสอบการทำงานของแก๊สว่ามีการเปิดปิดนะคะ ปกติ หลังจากนั้นจึงจะปล่อยให้กับลูกค้าได้รับของกลับไปใช้งานที่บ้านนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ได้เตาขนมมาใหม่นะคะ หรือเป็นเตาขนมถังทองในรูปแบบนี้แล้วยังต่อสายพ่วงแก๊สไม่เป็นนะคะ ยังไงดูคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการต่อสายพ่วงแก๊สกับเตาขนมถังทองนะคะ สำหรับลูกค้าที่เดินทางมารับที่หน้าร้านนะคะ เราก็จะมีการนำงานเนี่ยมาเช็คตรวจสอบความเรียบร้อยของตัวงานนะคะ ว่ามีความสมบูรณ์แล้วก็ อะไหล่นะคะ ขนาดจำนวนนะคะ ครบชุดนะคะ ก่อนที่เราจะทำการส่งมอบนั่นเองค่ะ แล้วก็จะถือโอกาส ในการ ลองแก๊สให้ด้วยนะคะ ว่าตัว แก๊สนะคะ มีการใช้งานที่ปกตินะคะ เพื่อที่ลูกค้าได้รับของกลับไปก็จะได้มีความสบายใจนะคะ ว่าของปกติใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นว่าให้ต่อแบบไหนนะคะ ทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ใช้งานจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่จะรับของกลับบ้านไปนั่นเองค่ะ ก็คือว่าเช็คก่อนนะคะ ก่อนที่จะปล่อยงานทุกครั้งค่ะ สำหรับเตาขนมถังทองนะคะ จะเป็นรุ่นที่เป็นท่อแก๊สยาวค่ะ ท่อเดียวนะคะ แล้วก็จะมีวาล์วเพื่อที่เอาไว้สำหรับเปิดปิดแก๊สเพียงจุดเดียวนะคะสำหรับเตางานของที่ร้าน ตัวกล่องที่เห็นนะคะทำจากสแตนเลสนะคะ วัสดุสแตนเลสแล้วทางร้านจะจำหน่ายเป็นไซส์พิมพ์ขนมขนาด 5 นิ้วค่ะ จะมีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นนะคะ 1 ชุดก็จะได้ของครบตามนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่มีชุดสายพ่วงนั่นเองค่ะ หากต้องการชุดสายพ่วงแก๊สก็สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เรามาดูวิธีการต่อถ้าจะเอาไปใช้กับถังปิกนิกนะคะ หลังจากที่ใส่หัวแปรงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็หมุนหัวปรับแรงดันต่ำเข้ากับหัวแปรงค่ะสำหรับ กรณีที่เราจะนำไปใช้กับถังปิกนิกนะคะ หลังจากใส่หัวปรับแรงดันต่ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่สายแก๊สค่ะ หลังจากใส่สายแก๊สให้แน่นแล้วนะคะ เราก็จะหมุนตัวกิ๊บรัดสายแก๊สค่ะ หมุนให้แน่นเลยนะคะ เช็คให้ดีว่าเรามีการต่อที่สมบูรณ์นะคะ ครบถ้วนครบวงจรนะคะ จะทำให้เกิดความปลอดภัยค่ะ หลังจากหมุนกิ๊บนะคะ ให้แน่นแล้วตรงหัวปรับนะคะ เราก็จะ นำสายแก๊สอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาต่อเข้ากับตัววาล์วเตาขนมค่ะ แล้วก็ใช้กิ๊บรัดสายแก๊สให้แน่นเช่นกันนะคะสำหรับเตา1ตัวนะคะ ใช้สาย1เส้นกิ๊บ2ตัว แล้วก็หัวปรับ1หัวค่ะ แต่ถ้าผู้ใช้งานนะคะ มีอะไหล่แก๊สพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อค่ะ ไปใช้กับอะไหล่แก๊สที่มีอยู่แล้วได้เลยนะคะ หรือที่บ้านมีหัวปรับแรงดันต่ำอยู่แล้วก็สามารถนำไปใส่กับของที่มีอยู่แล้วได้เลยค่ะ หรือยังไม่มีก็สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ขอซื้อเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นสายความยาว 1.5 เมตรนะคะ หรือต้องการยาวกว่านี้ก็สามารถแจ้งได้ค่ะ สามารถตัดได้ตามความต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการความยาวเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราต่อแบบครบวงจรแล้วนะคะ เราก็มาลองเปิดทดสอบไฟค่ะ ไฟติดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวนี้ก็คือการ ต่อสายพ่วงแก๊สนะคะ ขั้นตอนน้อยค่ะ ต่อง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากมากนะคะ หวังว่าท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็จะสามารถกลับไปต่อกับเตาของตัวเองเป็นนะคะ สำหรับเตาขนมจะเอาไปใช้กับถังปิกนิกนะคะ ต้องใส่ตัวหัวแปรงก่อนนะคะ ถ้ายังไม่มีหัวแปรงต้องการหัวแปรงเพิ่มก็แจ้งได้เลยว่าเอาหัวแปรงด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นถังใหญ่เขาจะมีเกลียวเอาไว้ใส่หัวปรับอยู่แล้วตรงนั้นเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ
เหยียบลง
มาชมการทำงานและเป็นของรายการอื่นๆจากทางร้านนะคะ
สิเมื่อเราได้ย้อนกลับขึ้นมาบ่
ทางร้านจะจำหน่ายเป็นเตาขนม เครื่องครัวสแตนเลสค่ะ อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะคะจำพวกงานสแตนเลส
ปาด 24โหล กับข้างในก็แม่น
จะเป็นเตาขนมครกเตาเครปญี่ปุ่น
อันกระป๋องกาแฟตัวนั้น
เตาสเต็ก เตาบ้าบิ่นนะคะ
ไปใบส่งของอยู่ไส
เตาถังทองนะคะ แล้วนอกจากนั้นยังมีงานสแตนเลสสวยๆจากโรงงานค่ะ จะเป็นจำพวกถาดซีฟู้ดนะคะ ถาดใส่อาหารอเนกประสงค์ หม้อก๋วยเตี๋ยวปลอดสารตะกั่วนะคะ หรือว่าเป็นชุดหม้อกาแฟโบราณค่ะ
ก็ว่างตารางก็ได้
เห็นอยู่นี้เป็นถาดซีฟู้ดนะคะ ตอนนี้จะมี 3 ไซส์ด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นไซส์ใหญ่สุดค่ะ ที่ทางร้านเลือกมาจำหน่ายนะคะ
ว่างตารางเลย
สำหรับถาดซีฟู้ดนะคะ รูปทรงเขาจะดีไซน์มาในรูปแบบนี้ค่ะ จะเป็นถาดเอียง แล้วก็มีท่อนะคะ ระบายน้ำ เพื่อที่เอาไว้วางน้ำแข็ง แล้วก็วางโชว์พวกอาหารสดต่างๆค่ะ
โอ้ยมันสิเหียมันสิพาเหีย เอาผู้ใดไปขังหมา ผู้ใดไปเฮ็ดหมาข่อย
แล้วไฮไลท์สำคัญจะเป็นตัวนี้ค่ะ
ขนมปัง
สินค้าขายดีของที่ร้านนะคะ ก็คือถาดขนมปังสแตนเลสค่ะ
เออ
ถาดขนมปังสแตนเลสนะคะ
ว่า
เราจะ จำหน่ายเป็นไซส์ 18 คูณ 18 นิ้ว รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ ตัวนี้ที่เป็นรูๆนะคะ เรียกว่าถาดนึ่งนะคะ เขาจะมีถาดนึ่งแล้วก็ถาดต้มนะคะ
หนัก
ตัวถาดต้มก็จะสามารถใส่น้ำต้มได้นะคะ เพื่อที่จะให้ไอน้ำเนี่ยลอยขึ้นมาด้านบน
ถามตาราง
แล้วให้
มารอบนี้ลงมา
ขนมปังที่อยู่ด้านบนมีความนุ่มค่ะ
ลาน สีพลาสติกให้อย่างสวยงาม
เป็นถาดที่เอาไว้ทำขนมปังอบไอน้ำนะคะ หรือใครที่เห็นแล้วสวยถูกใจนะคะ
อันนี้อีกสาม
อยากที่จะได้ไปใช้งานอเนกประสงค์นะคะ หรือว่าจะเอาไปดัดแปลงใช้งานก็สามารถ นำไปดัดแปลงตามความสะดวกได้เลยค่ะ
มา
ตัวนี้เป็นชั้นต้มน้ำนะคะ จะมีชั้นต้มชั้นนึ่ง เป็นสแตนเลสนะคะ วัสดุสแตนเลสค่ะ ถาดขนมปังสแตนเลสเขาจะไม่มีฝานะคะ เวลาที่เราใช้งานก่อนที่เราจะใช้งานเราควรที่จะศึกษาวิธีการใช้งานให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็เลือกใช้งานอุปกรณ์ให้เหมาะกับงานนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ซึ้งนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นถาด ขนมปังอบไอน้ำค่ะ ไม่มีฝาด้วยนะ ซึ่งเวลาที่ใช้งานก็จะใช้แค่ผ้าขาวบางปกเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่ดูจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ แล้วถูกใจเป็นตัวไหนนะคะ สามารถแคปภาพไว้ได้เลยค่ะ แล้วติดต่อเราเข้ามานะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศค่ะ